น้ำแตกเข้าหมู่บ้านนะครับผม ตรงสวนน้ำนะครับ เนี่ยครับ น้ำแบบน้ำเลย อันนี้ก็คือผมมาช่วยบ้านหัวหน้านะผมกำลังช่วยกันขนของ ตอนที่มาคือตรงนี้ยังไม่มีน้ำเลยนะแห้งกิ๊กไม่มีน้ำเลยตอนนี้น้ำแตกแล้วครับผม ก็เดี๋ยวเราก็ทำการขนของเคลื่อนย้ายนะครับ นี่ก็เป็น หมู่บ้านตรงสวนน้ำนะผม เกิดเหตุการณ์น้ำแตกไหลเข้าหมู่บ้านอย่างเฉียบพลันอันนี้คือตอนแรกอะถนนมันแห้ง แต่พอน้ำแตกแค่นาทีสองนาทีคือเป็นสภาพนี้เลยครับ นี่ครับ น้ำไหลเร็วมากเลยครับ <coughs> จะเป็นทะเลแล้วครับผม กุญแจรถ ฮึบ นี่ครับ ตรงข้ามสวนน้ำนะครับหมู่บ้านน้ำแตกเฉียบพลันครับผม นี่ครับ น้ำผุดเข้ามาครับผม มาเรื่อยๆครับของหมู่บ้านตรงสวนน้ำ น้ำผุดแตกเข้ามาเฉยเลย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขนของช่วยหัวหน้าก่อนนะผมครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์สดๆนะครับผม
ไม่ทันแล้วพี่
หมู่บ้านตรงข้ามสวนน้ำ
ไม่ทันแล้วครับ ใช่มันเข้ามาเยอะแล้วอ่ะ
เข้ามาเยอะแล้วนะครับผม
นั่นแหละ
เอาแล้วบานมีป่ะ
หน้าบ้านตรงไอ้นี่พี่ไม่ใช่ตรงนี้นะ
มันไม่ทันแล้ว นั่นแหละมันไม่ทันแล้วดิ
เอาละครับ บอกเลยว่าขนของอย่างเร่งด่วนเพราะตอนนี้น้ำเข้าแบบฉุกเฉินครับผมกระทันหันเลยนะฉุกเฉินเลยนะผมฉุกเฉินเลย หมู่บ้านตรงสวนน้ำอ่างทองนะผมตรงข้ามสวนน้ำอ่างทอง